นี่พ่อค้า ฉันขอยาห้ามเลือดจำนวนสิบกรัม เธอคนที่ซื้อยาอยู่นั้นคือพี่สาวต้วนซวนผู้ดูแลฝ่ายสนับสนุน ส่วนคนด้านซ้ายคือพี่ต้าลี ไม่รู้ทำไมเด็กๆถึงชอบเขาเป็นอย่างมาก ส่วนคนที่กำลังกินปลาหมึกย่างอยู่นั่น ชื่อกวนเฉิงเย่วใช่ไหมนะ เขาเพิ่งเข้าร่วมกลุ่มอี้จิ้นของพวกเรา ดูเหมือนเธอจะชอบการกินเป็นอย่างมาก ไม่นึกเลยว่าแค่ก้าวออกจากหมู่บ้านมา ก็ได้เจอเพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกันมากมายขนาดนี้ เออเอิม โว้วโว้วนี่คือกลุ่มอินทรีเล่ร่อนที่คอยช่วยเหลือผู้คนจากทั่วทุกแห่งหนสินะ ท่านผู้นำที่ยืนอยู่ข้างหน้าเป็นใครกันนะ เขาหล่อมากเลย ไม่รู้จักหรอกเหรอ คนนั้นคือหัวหน้ากลุ่มคนดัง คุณหลี่ฮุยนะ หลี่ฮุย ผู้ควบคุมวิญญาณระดับกลาง หัวหน้ากลุ่มอินทรีเล่ร่อน วิญญาณผู้พิทักษ์ระดับสาม ดาวเหยี่ยวออร่า ท่านผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ท่านมาเยือนเมืองเล็กๆแห่งนี้ในยามพลบค่ำไม่ทราบว่ามีธุระอะไรอย่างนั้นหรือ ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องมากพิธีไป เรามาเพื่อต่อสู้กับแก๊งวายร้ายเหล่าหัวล้านที่ซ่อนตัวอยู่ในภูเขาแห่งนี้โดยเฉพาะ โปรดวางใจกลุ่มอินทรีเล่ร่อนของพวกเราจะกำจัดความชั่วร้ายนี้ให้หมดสิ้นไป ใช่แล้วความชั่วร้ายต้องถูกกำจัด พิทักษ์ความยุติธรรม แล้วก็กลุ่มอีจินกับกลุ่มอินทรีเล่ร่อนคือกลุ่มเดียวกันนะครับ ตะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ พี่ใหญ่ของแก๊งหัวล้านรวมถึงทุกคนในนั้นเป็นคนใจดีและอ่อนโยนมากเลยนะคะ เสี่ยวเจียพูดถูกนะ คนพวกนั้นช่วยซ่อมสะพานและยังซ่อมถนนตลอดสายตลอดมาเลย หรือว่ามันจะมีเรื่องอะไรเข้าใจกันผิดหรือเปล่านะ หืม นี่หัวหน้าทำไมบรรยากาศมันดูเปลี่ยนไปกันล่ะ นี่สาวน้อย เธอเป็นคนรู้จักของแก๊งโจรภูเขานั้นงั้นหรอ หรือว่าเธอเป็นสายลับกัน อ่ะปล่อยนะ เจ็บ นี่หยุดทำตัวหยาบคายกับผู้หญิงแบบนั้นนะ ฮึ ไอ้หนุ่ม แกมันหน้าไหม แกยังไม่รู้กฎของกองกำลังอาสาอีกอย่างนั้นหรอ นี่พอได้แล้ว อย่าทะเลาะกันเอง อย่ามีเรื่องกันเองเซ เมื่อกี้เป็นลูกน้องของฉันที่เสียมารยาทไปต้องขออภัยด้วยจริงๆ แต่ฉันเคยเห็นโศกนาฏกรรมมากมายที่เกิดจากการเชื่อคนชั่วร้ายนั่นอย่างง่ายดาย เพราะงั้นโจรภูเขาที่ตายแล้วเท่านั้นถึงจะเป็นโจรภูเขาที่ดี สำเร็จแล้ว ยารวบรวมวิญญาณที่สมบูรณ์แบบที่สามารถมอบพลังรวมร่างที่แท้จริงให้กับผู้ควบคุมวิญญาณและวิญญาณได้ พวกเจ้าทั้งสองคนนะออกไปได้แล้ว หากข้าไม่เรียกก็อย่าเข้ามาข้างใน ขอรับ หลังจากกินยาเข้าไปแล้วต้องห้ามถูกรบกวนใดๆภายในสองชั่วยาม จากนั้นแผนการผนึกเทพของข้าก็จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ในคลังสมบัติของสภาเกาะตงจี มีสิ่งของประหลาดที่เรียกว่ารถนำทางอยู่คันหนึ่ง เจ้ารถคันนั้นมีความสามารถในการสำรวจซากโบราณสถานมากมายรวมถึงตามตำนานมันคือตึกสูงที่เชื่อมโยงทุกโลกเข้าไว้ด้วยกัน เมื่อรวมพลังของเหล่าสหายผู้มีสายเลือดแห่งเสวียนหยวนเปิดประตูหอคอยสำเร็จ เส้นทางกลับบ้านของเราก็จะเปิดกว้างอย่างสมบูรณ์ ผู้ชนะการสอบใบอนุญาตประจำสภาแต่ละครั้งสามารถเข้าไปเลือกสมบัติจากคลังสมบัติได้หนึ่งชิ้น การประลองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแชมป์ครั้งนี้ต้องเป็นของข้าเท่านั้น เจ้าเสือโง่คนละครึ่งมากินเจ้ายาหลอมวิญญาณนี่กันเถอะ และทันใดนั้นเจ้าเสือโง่ก็คาบไปทั้งเม็ดเลย นี่เจ้าเสือโง่ไม่คิดจะแบ่งก่อนแล้วค่อยกินลืออย่างไรกัน ไอ้บ้าเอ้ย ฮะ ฮะ ไม่ได้การแล้วต้องรีบไปบอกพวกพี่หวังให้เร็วที่สุด เฮ้อ ให้ตายสิ ตอนกลางคืนมองทางไม่ค่อยเห็นเลย ล้มตั้งหลายครั้งแล้ว ถ้ามีเจ้าเมล็ดทานตะวันน้อยอยู่ด้วยก็คงจะดี ให้ตายเถอะ ตอนนี้ในหมู่บ้านของพวกเรามีคนอันตรายมาหลายคนเลย จี้กวงบอกฉันว่าผู้หญิงคนนั้นไปบอกข่าวให้พวกโจรภูเขาแล้ว เฮ้อ เจ้าหนุ่มน้อย ฉันพูดถูกแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเธอนะเป็นพวกเดียวกับเจ้าโจรภูเขานั่นจริงๆ เออ หรือว่าอาจจะเป็นพวกเราที่เข้าใจผิด ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนไม่ดี เฮ้อ นี่มันก็เป็นเพราะนิสัยซื่อตรงและตรงไปตรงมาของนายแบบนี้แหละถึงถูกเธอหลอกนะ ฮะ หัวหน้ากลุ่ม แต่นั่นก็เป็นข้อดีล่ะนะ คนแบบนายนี่แหละที่จะเป็นเสาหลักของความยุติธรรมได้ ข้าจะสอนเจ้าไว้สักอย่างนะเจ้าหนุ่มน้อย ถ้าหากเจ้าต้องการปกป้องความยุติธรรม ใจของเจ้าจะต้องไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ผมเข้าใจแล้วขอรับหัวหน้ากลุ่ม นายนะคือผู้ควบคุมวิญญาณที่มีพรสวรรค์ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลย อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ อืม งั้นทุกคนเตรียมความพร้อมบุกโจมตีหลังโจรภูเขาคืนนี้กันเถอะ กำจัดความชั่วร้ายให้สิ้นซากปราบปรามคนชั่ว อะ ดึกขนาดนี้แล้วมีใครมากันที่แห่งนี้ อะ นั่นมันอาเจนี่นะ ว่าแต่ดึกขนาดนี้ท่านมาทำอะไรที่นี่กัน เฮ้อ ข้าต้องรีบไปบอกพี่หวังว่ามี และทันใดนั้นเองก็มีลูกธนูหรือเวทไฟบินผ่านหน้าของหญิงสาวออกไป เฮ้ ทุกคนมีการลอบโจมตีเกิดขึ้น อะ อาเจ รีบมานี่เร็ว ระวังตัวด้วย กะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่าทำอะไรบุ่มบามไปนะ สาวน้อยไม่อย่างนั้น นักอัญเชิญวิญญาณระดับต้นโจหู วิญญาณผู้ใช้ระดับสอง เสือดาวเพลิง ธาตุไฟ เธอได้ตายจริงๆได้นะ นะนี่พวกคุณ เอาละทุกคนตั้งแนวป้องกันแบบที่หัวหน้าของพวกเราได้สอนไว้ เอาละก่อนอื่นเลยต้องไปดับไฟและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เอาละกองพันอินทรีเล่ร่อน พุ่งเข้าไปพุ่งผ่านนุกซิง บุกโจมตีเข้าไปได้เลย